สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นมาพูดให้ทุกท่านฟังกันอีกแล้ว เพราะวันนี้ครับ เรื่องที่ผมไม่อยากจะเชื่อก็เกิดขึ้น เรา confirm กันได้แล้วว่า Gunna เป็น snitch ของจริง หลังจากที่ล่าสุดครับ เราได้รับคลิปเสียงที่หลุดจากคุกมาของ Young Thug Young Thug เนี่ยครับพยายามจะติดต่อกับ Lil Durk และพูดอะไรบางอย่างกับ Lil Durk เพื่อที่จะให้ Lil Durk เนี่ยครับส่ง verse ของเขามาให้เอาไปลงในอัลบั้มพิเศษ ถึงแม้ว่าเพลงนั้นจะไม่เกิดขึ้นก็ตามครับ แต่เดี๋ยวเราลองไปฟังสิ่งที่ Young Thug พูดกันว่ามันจะเป็นยังไง และเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
Hey, Durk, I know I want you on. I'm dropping this <clears throat> surprise album. The same day Buddy drop his album. That shit coming up soon. I need a verse from you. If you feel like replying, if you feel like you want to reply to what that nigga saying or something, man, don't do it. Let drop it on my album. I'm dropping a surprise.
ในคลิปเสียงที่ได้ฟังกันไปนะครับ Young Thug ได้พูดไว้ว่า โอเคอย่า Lil Durk กูมีเรื่องอยากจะขอร้องมึงว่าเนี่ยให้มึงอ่ะถ้ามีอะไรอยากจะพูดเกี่ยวกับ Gunna อย่าเพิ่งเอาไปพูดในเพลงมึง เพราะว่ากูเนี่ยกำลังจะปล่อยอัลบั้มเซอร์ไพรส์ลงไปวันเดียวกับวันที่แม่งลงเลย และขอร้องให้ Lil Durk นั้น เอาเรื่องที่อยากจะพูดเกี่ยวกับ Gunna มาพูดในเพลงที่ feat กับ Young Thug ครับ ผมบอกเลยตอนแรกเนี่ยทุกคนอ่ะยังคงสงสัยอยู่ว่าเรื่องความจริงมันเป็นยังไงวะ Gunna จะ snitch จริงเหรอ เพราะ Gunna เองก็ออกมาปฏิเสธเสมอนะ แต่ปัจจุบันที่เราได้ยินเสียง Young Thug พูดขนาดเนี้ยเรารู้เลยว่า Young Thug ไม่พอใจ Gunna แน่นอน แล้วมันจะไปไม่พอใจเรื่องอะไรได้อีกนอกจากเรื่องนี้ครับผม สรุปแล้วมันเป็นความจริงแล้วล่ะ ที่ว่า Gunna ครับได้ snitch ชาวแก๊ง YSL อย่างจริงแท้แน่นอนแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้จริงๆ เพื่อนๆ รู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง Peace.